สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็วันเสาร์แล้วอีกไม่นานก็ใกล้จะขึ้นเดือนใหม่ก็จะผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับช่วงครึ่งปีแรกนั่นเองครับวันนี้เราก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องการเสี่ยงโชคแล้วกันเชื่อครับว่าใครหลายๆคนครับเฝ้ารอทุกๆ2งวดที่จะมาถึงในแต่ละเดือนนั่นเองแต่รู้หรือไม่ครับว่ารัฐเนี่ยได้เพิ่มหวยดิจิตอลจำนวน2ล้านใบเพื่อแก้ปัญหาหวยแพงไม่ได้เป็นการมอมเมาประชาชนนะครับโดยมีผลเริ่มขายในตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมปี 2565 นั่นเองครับถูกใจคนซื้อแต่ไม่ถูกใจคนขายเป็นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับหวยดิจิตอลที่รัฐบาลเนี่ยขายผ่านแอปเป๋าตังที่งวดแรกที่ผ่านมาเนี่ยได้รับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากจนขายหมดภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีอาชีพค้าขายทางด้านนี้แล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยส่งผลกระทบหนักมากเพราะว่าคนเนี่ยแห่ไปซื้อที่เป็นแบบดิจิตอลกันหมดเนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าก็คือ80 บาทในขณะที่บางแผงนะครับทั่วไปเนี่ยขายอยู่ที่ราคาประมาณ 90-120 บาทเลยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้บอกว่าการขายหวยแบบดิจิตอลนั้นเนี่ยก็เพื่อแก้ปัญหาหวยที่มีราคาแพงและก็ย้ำว่าไม่ได้กระทบกับหวยที่เป็นใบๆอย่างแน่นอนทั้งนี้ครับจากการติดตามและก็ประเมินโครงการฉลากดิจิตอลเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาการขายหวยเกินราคาเป็นอย่างมากนอกจากนี้ครับยังมีมติให้เพิ่มหวยดิจิตอลในแอปเป๋าตังอีก2ล้านใบด้วยจากเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้ว5ล้านใบก็เพิ่มเป็น7ล้านใบในงวดของวันที่1สิงหาคมโดยจะเริ่มจำหน่ายในตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมปี 2565 นะครับซึ่งหากพบว่าขายดีเนี่ยก็อาจจะเพิ่มจำนวนในแต่ละงวดขึ้นไปเรื่อยๆโดยปีนี้เนี่ยมีโควต้าสูงสุดถึง20ล้านใบเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหวยที่เป็นใบๆเนี่ยราคา80บาทนายกบอกว่าจะเพิ่มจุดจำหน่ายถึง 2,000 จุดทั่วประเทศจากเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ย 1,000 จุดซึ่งวางขายอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากและก็ปตท.นะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยนายกบอกว่าไม่ได้เป็นการมอมเมาประชาชนเพียงแค่ต้องการแก้ปัญหาหวยที่มันมีราคาแพงเท่านั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนก็ขอให้ซื้อหวยกันอย่างมีสตินั่นเองนะครับก็ใครที่เป็นสายชอบเสี่ยงดวงชอบเสี่ยงโชคต่อไปนี้ก็คุณก็ไม่ต้องออกไปเดินตามหาตามแดดร้อนๆและบางคนอาจจะได้เลขเด็ดมาจากที่ใดสักที่หนึ่งมีคนบอกมาว่าเลขนั้นดีเลขนี้น่าจะมาคุณก็ไม่ต้องไปเดินหาตามแผงแล้วคุณก็สามารถเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็เข้าไปกดกันได้เลยแต่ก็ต้องน่าจะต้องรีบกดกันนะถ้าสมมติเลขอันนั้นเนี่ยมันเป็นเลขที่ดังเลขที่ใครๆต้องการนั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคการซื้อหวยการซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกันอย่างมีสติครับก็อย่าซื้อให้มันจนเกินตัวแล้วกัน มันก็คือเรื่องของการเสี่ยงดวงนั่นแหละครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงอันนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจครับถ้าสมมติมันเกิดขึ้นที่ไทยก็ถือว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีมากนั่นก็คือครับประเทศจีนเนี่ยได้ออกกฎมาว่าเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่จะพูดเรื่องเฉพาะทางเนี่ยต้องมีใบรับรองก่อนที่จะออกมาพูดให้ความรู้นะครับซึ่งจีนเนี่ยได้ออกกฎใหม่ถึงเหล่าเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์อย่างที่เราบอกไปที่จะพูดเรื่องเฉพาะทางระหว่างไลฟ์สดเนี่ยจะต้องมีใบรับรองในเฉพาะทางทางด้านนั้นๆเช่นถ้าคุณจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลคุณก็ต้องมีใบรับรองว่าคุณเนี่ยเป็นแพทย์จริงๆหรือว่าคุณจบแพทย์มาหรือคุณจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้ทางด้านกฎหมายจริงๆโดยใบรับรองเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแพลตฟอร์มไหนเนี่ยจะกำหนดหัวเรื่องมาอย่างไรแล้วก็คุณจะต้องทำให้ถูกต้องก่อนก็คือการยืนยันตัวตนอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศจีนซึ่งไอ้เรื่องราวนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันส่งผลกระทบให้ชาวจีนสนใจกันเป็นอย่างมากเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาคุณเข้าไปหาฟังความรู้เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเป็นเทรนด์เลยนะคล้ายๆกับพอดแคสต์เหมือนกันเข้าไปฟังหาความรู้ก็นอกจากจะได้ความรู้และอาจจะได้ความบันเทิงเพราะมันก็อยู่ที่ตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือเน็ตไอดอลแต่ละคนว่าคุณมีวิธีการนำเสนออย่างไรให้น่าสนใจนั่นเองก็ต้องลองดูครับว่าไอ้กฎข้อนี้เนี่ยมันจะเข้ามาถึงที่ไทยหรือเปล่าหรือมันจะ worldwide ทั่วโลกหรือไม่ซึ่งถ้ามัน worldwide ทั่วโลกได้จริงๆเนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะถ้าเราเห็นในโซนยุโรปเราจะเจอบ่อยครับตาม TikTok เนี่ยจะมีหมอต่างๆหมอเช่น หมอที่เป็นทันตกรรมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการรักษาฟันต่างๆหรือว่าหมอที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาก็จะมีออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทางจิตวิทยาหรือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวิชาชีพที่ตัวเองได้เรียนมานั่นเองนะครับก็ต้องรอดูต่อไปมันอาจจะ worldwide แล้วก็มีใช้กันทั่วโลกก็เป็นได้ครับสำหรับวันนี้ครับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ครับเวลา 1 ทุ่มตรงที่เพจมาดามเม้าท์ครับแล้วก็ YouTube มาดาม Channel ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ